เริ่มต้นจากที่เราเป็น เมื่อเราทำท่าหนึ่งๆ หรือเคลื่อนไหวร่างกายแล้วรู้สึกตึง เราย่อมสังเกตเห็นอะไรอย่างอื่นได้ยากนอกจากอาการตึงเครียดที่เกิดขึ้น บางครั้งเวลาเรานั่งในท่าขัดสมาธิ ความคิดของเราจะวนเวียนอยู่กับอาการปวดข้อเท้าเท่านั้น ในการทำเช่นนี้ เราไม่ได้อยู่ในอาสนะที่เราพยายามทำอย่างแท้จริง แสดงว่าเรายังไม่พร้อมสำหรับท่วงท่านี้ ทางที่ดีเราควรจะเริ่มฝึกอะไรที่ง่ายกว่า ความคิดง่ายๆ นี่เป็นรากฐานของการฝึกโยคะทั้งหมดของเรา การฝึกท่วงท่าต่างๆ อย่างค่อยเป็นค่อยไป จะทำให้เราค่อยๆเริ่มมีความมั่นคง ตื่นตัว และเหนือสิ่งอื่นใดคือ เข้าถึงความสบายได้มากขึ้น ถ้าเราต้องการทำให้หลักการฝึกอาสนะนี้กลายเป็นจริง เราจะต้องยอมรับตัวเราอย่างที่เราเป็น ถ้าเราเป็นคนหลังตึง เราจะต้องยอมรับความจริงตรงนี้ หากเป็นไปได้ว่าเรามีร่างกายที่ยืดหยุ่นมาก แต่กลับมีลมหายใจที่สั้น หรือลมหายใจของเราอาจจะเป็นปกติ แต่ร่างกายกลับมีปัญหาบางอย่าง หรือเราอาจรู้สึกสบายในการฝึกอาสนะหนึ่งๆ ในขณะที่จิตใจไปอยู่ที่อื่นโดยสิ้นเชิง นี่ก็ไม่ใช่อาสนะเหมือนกัน เราจะค้นพบคุณสมบัติที่จำเป็นต่ออาสนะได้ก็ต่อเมื่อเราตระหนักในจุดเริ่มต้นของเราและเรียนรู้ที่จะยอมรับมัน